ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเบ็ดกบ ไอ้เบ็ดก่อมือด้วยนะ อันนี้กลัวขี้กระเดือนนะครับนี่ไอ้โป้ มันตลกว่ะเฮ้ยระวังเบ็ดเกาะมือเด้อเจ็บไปได้ จินดามณี ไม่เน้นทรงนะครับแต่ว่าเน้นคาถาคนเฮ้ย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 เอาได้เฉยเอาแม่นเนี่ย แม่มาโชว์ดิเอาทำไปเล่นไปได้ปลาดุกโอ้ทุกคนได้ปลาดุก
นี่ครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาดูทีมงานนะครับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันนะครับอ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้
ทำอะไรกันครับวันนี้
เรา จะไปใส่เบ็ดกันนะครับนี่เบ็ด
อันนี้อันนี้เบ็ดนี่เออมันยังมันยังใหม่ๆอยู่นะนี่
ไปดาวมา ไปดาวมาเมื่อเช้า
อย่าว่านะ ไม่เคยไม่เคยใส่บ่นี่หรือหรือเคยใส่
ไม่ไม่ไม่เคยครับ ผมไม่เคยใส่
ฝนตกรถ เป็นป่วงวะ
ใช่ครับ
มาดูนะครับทีมงานเขาจะไปใส่เบ็ดเบ็ดอะไรเบ็ดเสียบบ่นี่แมน
ใช่ครับเบ็ดเสียบ
อันนี้อันนี้คือทำอะไร
คือขั้นตอนแรกนะครับเรามาหาเหยื่อก่อนครับไส้เดือน
ขี้ไก่เดือนเนาะ
ครับ
ไส้เดือนนะครับหรือว่าขี้ไก่เดือนนั่นเอง
ไม่ใช่ไส้วันนะครับ
อ่า ได้หรือยังโป
ได้แล้วฮะ
อ่าครับโปนะครับนี่ครับคนนี้ วันนี้วันนี้คิดว่าจะ
หาขี้เกียจครับ
คิดว่าจะได้ไหมวันนี้นะปลานะ
ต้องได้ครับวันนี้
โอ้อากาศเป็นใจได้วันนี้นะอากาศพูดนะฝนตกนะครับ
ฝนกำลังปล่อยๆครับบรรยากาศดี
ฝนตก ฝนตก วันนี้ฝนตกนะครับ
นี่นะครับอันนี้เขาเรียกไส้เดือน ถ้าไส้วันมันจะสั้นกว่านี้
ถ้าเป็น ถ้าใส่ปีล่ะยาว
ไส้ปียาวครับไส้ปียาวกว่านี้
เนี่ยโอ้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับนี่ ดูไส้เดือนครับ นี่คือวัตถุดิบเหยื่อนะครับหาเหยื่อหาเหยื่อ ขุดไปนิดนึงโอ้เจอแล้วนะอยู่นี่ตรงนี้มันจะเยอะ แถวนี้เยอะ นี่โป้แถวนี้ ขุดเอา เยอะเออนี่แหละสวย ขุดไปก็เจอแล้ว
ลากไม้เยอะแล้วอันนี้
อืม อุดมสมบูรณ์เลย
ผู้ตายเพียงคนนี้ เนี่ยฮะ
นะครับเจอแล้วครับ เอาเลย อย่าว่าได้กลัวไส้เดือน กลัวขี้กระเดือนบ่นี่โป้นี่ กลัวขี้กระเดือนได้นี่ แม่มันบอกกลัวแล้วมันกินตลอดเนาะ
อุ้ยอย่าพูดดังผมเอาไปไอ้ชุบแป้งทอดตลอด
กินตลอดได้แม่น นะครับเหยื่อก็ได้เยอะอยู่แล้ว เบ็ดเราก็ประมาณ สี่สิบหลังนะครับได้วันนี้คิดว่าน่าจะได้ เอากี่โลดีปลา
โอ้ ประมาณตันหนึ่งครับ
ปลาแล้วครับ
ไอ้ขี้ดิน <laughs> ขี้ดินตันหนึ่ง
เขาสั่งผักไว้รอแล้วนะวันนี้นะเขาจะทำมัน แกงส้มแปะซะปลาช่อนผู้ใดเมนู รอไปแล้วเดี๋ยวเราจะใส่วันตอนนี้ก็อ่าห้าโมงครึ่งนะตอนที่เรากำลังถ่ายทำกันเนี่ย อากาศ ฝนตกตกแรงมากเลยครับทุกคนดูน้ำขังหมดเลยครับนี่ ก็เลยทีมงานก็เลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนออกมา
อยาก อยากกินปลาครับอยากกินปลาอยากกินปลาทุ่งนา
อยากกินปลา แต่ดูทรงแล้วมันไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ น่าจะไปพ้นตลาดได้พี่ว่าดิ เอาลองดูมันจะได้อยู่บ่มันจะคุ้มค่าเบ็ดอยู่บ่ซื้อเบ็ดมาน่ะเกือบสองร้อย
โอ้ซื้อปลาเอาไปดีกว่าครับ
มันไม่ได้ใช้ความสามารถดิ อันนี้เราอยากใช้ความสามารถเนาะ
ซื้อปลาเนี่ยสองร้อยได้กินเลยเลยดิ
มันจะวัดความสามารถของเราไง อันนี้คือใส่แล้วมันบ่แมน
กำลังครับ
กับเรา โอ้เอาหมวกขึ้นน้อยหน่อยบ่รู้ว่าเป็นใครได้นี่
หมวกใหญ่โพด
คือปิดหน้าปิดตาเด้
ว่าแม่ไอ้หมวกอัน
เอาใส่นะครับเอาเอาขี้กระเดือนใส่แล้วบ่เอาขี้กระเดือนใส่แล้วบ่
บังกลาเทศเด้
ปลาหลายนึงเนี่ย
ยัง
เอาเสียบเลยเสียบเลยเดี๋ยวมันก็มาอีกอาม เอาเนี่ยอามใส่แล้วนะครับนี่หลังอันนี้หลังที่หนึ่งบ่อาม หลังแรกเสียบลึกๆเด้อ เดี๋ยวมันเอาเบ็ดเข้าไปเด้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่าลึกๆอามลึกๆปลาใหญ่วะ เอาให้มันหมานนะครับหลังแรกนะครับ ใส่เบอร์หนึ่งด้วยนั่นน่ะ เอาแล้วครับหลังแรกเดี๋ยวเรามาดูกัน อาแมน เบ็ดมาแมนโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคน
ยังบ่เคยใส่เบ็ดอยู่
เนื้อดูทีมงานเคยใส่เบ็ดหรือเปล่านี่
โอ้โห
โป้เคยใส่เบ็ดเสียบไหมนี่
ยังไม่เคยฮะ
ไม่เคยครั้งแรกนะครับอ่าหาประสบการณ์ชีวิตนะครับเบ็ดนี่ก็ยังใหม่ๆอยู่ด้วยครับนี่ไปเอาตลาดมาเมื่อเช้านี่ไปตั้งแต่เช้าหนุ่มไปหาซื้อเบ็ด
เป็นครั้งแรกฮะ
โอ้เบ็ดหาซื้อยากขนาดเลย
รอดบ่เนาะใส่เบ็ดนี่
อ่านะครับดูวิธีการ ใส่ขี้กระเดือนนะครับ
เออมันใส่ได้เลย
นี่นะครับ
มันคือบ่ไปจังซี่ครับเอามันคือทะลุ
แมนใส่แล้วนะครับ
ทะลุจังซี่
อย่าให้เห็นเบ็ดก็ไปว่าใช้ได้อะ
เดี๋ยว
ถ้าเห็นเบ็ดไปว่าไม่ได้นะ
เห็น
อ่านี่โชว์ครับนี่ไม่เห็น
เห็นไหมครับ บ่เห็นไหมนี่
เห็นครับ <laughs> อย่างนี้ปลามันจะฉลาดนะมันจะ ปลามันจะฉลาดมันจะรู้เด้ เราต้องฉลาดกว่าปลาได้จะกินมันนะ ดูนะครับ
อ๋อ
สั่งผักมาแล้วนะครับว่าจะทำอ่าถูกต้องถูกต้อง เฮ้ยได้การวะดูหน้าตา
เอาโผล่ไปเกิด
ไม่น่าเชื่อว่าจะใส่เบ็ดไปอ่าไปให้อาร์ม เอาอันนี้ถือว่าของอาร์มสองหลังนะ
นี่ละ
ไอเบ็ดทั้งหมดอ่ะมันมีทั้งหมดเบ็ดมันมีทั้งหมดสามสิบแบ่งคนละสิบอันนะกติกาคือเราจะวัดเป็นโซนไปเลยเดี๋ยวจะไปตรงทุ่งนานู่นนะ อ่าไม่เป็นไรนับจากนี่เดี๋ยวไปของอาร์มสองหลังแล้ว ตรงไอ้หมายไอ้อาร์มนี่เหมือนจะได้วะ หมายมันดีด้วยนี่ เซียนปลาอ่ะสองคนนี้
เอ้ยมาเสียเอาแม่
ใส่เอาเด้อเบ็ดก็ต้องใส่เอานะกติกาห้ามช่วยกันนะ ห้ามช่วยกันเอาห้ามช่วยกันเอาดิ
อุ้มตรงนี้ไหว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 
แล้ว แล้วค่ำๆเราจะมายาม ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราจะมาดูว่ามัน การหาปลา เราอยู่อันนี้เราอยู่ลุ่มไอ้น้ำหนองหานเลยได้
อันนี้เบ็ดพี่ใช่ไหมปุ๊
อย่าให้เสียชื่อได้ หาทีมงานกำลัง ใส่เหยื่อนะครับ เรามาดูว่าใครจะได้เยอะหรือจะไม่ได้เลย แต่สั่งผักไว้แล้วนะเราจะมากินต้มเปะซะเฮ้ย เปะซะปลาเนาะ อามสามหลังแล้วอามไปแล้วอาม
โอ้ยอย่าเข้ามองนี่วะ
ลงได้ไหมนั่นนะ
เข้าได้วะ
พูนจะพาลงไปทุ่งนาพูนเรือไปในเด้อพูนด้วยพูนพูนพูนแม่นไปพูน ปล่อยอามด้วยแถวนี้พูนไปเลาะพูนเอา
ไกล
เนี่ยครับ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเบ็ดกบ ไอ้เบ็ดก่อมือด้วยนะ อันนี้กลัวขี้กระเดือนนะครับนี่ไอ้โป้ มันตลกว่ะเฮ้ยระวังเบ็ดเกาะมือเด้อเจ็บไปได้อย่าไปสะบัด ไอ้โป้มันกลัวขี้กระเดือนโป้กลัวขี้กระเดือนมานี่
เก็บเขาเขาบ่ฮะอีก
ไอ้โป้กลัวไส้เดือนนะครับเอาเพิ่งรู้มันกลัวไส้เดือนระวังเด้ออันเบ็ดนะเกาะนั่นโคตรปวดเด้ออย่าอย่าไปสะบัดมันจะเกาะมือ
เก็บเขาเขาบ่ฮะอีก
แมนไปกี่หลังแล้วอามไปสามหลังแล้วหนุน ปูนปูเด้อปูเด้อ หมายใครหมายมันจำไว้นะห้ามขี้โกงกันเด้อไม่ใช่ว่าใครโดนปลาแล้วไปตู่เอาของมันของเจ้าของไม่ได้เด้ ใส่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไอ้ใส่เสร็จผมจะขับมอเตอร์ไซค์ไปตลาดก่อน
<laughs> ห้ามโกงเด้อห้ามโกงเด้อ
เดมองซีดเบ็ด
ได้คือได้เด้อไม่ได้คือไม่ได้เด้อ
เอาพักบุ้งมาลายนี่ซีดเบ็ดเลย ปลาลายขนาดนี้
ได้คือได้ ไม่ได้คือไม่ได้นะห้ามโกงไม่ได้คือไม่กินเด้อตอนเย็นน่ะมีแต่มาม่ากับไข่แล้วตอนเย็นน่ะ ไม่เอารอดูโอ้อย่าสะบัดเด้อเฮ้ย เบ็ดเกาะมือหรือป้านั่นปวดเธอได้อืมโอ้ยโปมใส่เบ็ดกบได้นี่เบ็ดเบ็ดลักษณะนี้เบ็ดกบนะครับนี่นี่การใส่เบ็ดกบในโปมมาดูสินี่เบ็ดกบนะครับนี่ <laughs> เอาเอารอดู มันสิหมานของมันกับจักดอก
เอ้ยพี่อาร์มอย่าอันนี้นะ
ว่ากัน เออสอง โปจะเอาไปใส่เลยก็ได้เด้ หรือจะเอาใจอีกบ่เอาอีกก่อน
ผมไปเดี๋ยวผมต้องไปสร้างแลนด์มาร์กนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตามไปถ่ายอยู่อยู่ตรงไหน มันไม่ถึงเราของอาร์มนะ เอา
เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว
เอาปลาอาร์มกินเสยอ้าวปลาอาร์มได้แล้วนะครับ เอาคือหมานเนี่ยอ้าวได้แล้วนะครับนี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยอ้าวตัวใหญ่บ่อาร์มโอ้ปลาเล็ก ปลาเข็งบ่อาร์มอ้าวได้แล้วนะครับ ทุกคนได้แล้วนะครับมาลุ้นครับมาลุ้นครับ
รุดวะพี่
หลุดเหรอ โอ้ยหลุดเลย กินเมื่อกี้ได้ยินเสียงจ๊อบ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 อยู่ เออเนาะเมื่อกี้เนาะ
ดึงดึงขากันนี่
มันขาม ได้มาหา
รุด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 
หลุดหลุดวะ
รุดครับ
โอ้ย เอาแล้วไส้เดือนมันยังอยู่อยู่ปะ
อยู่อยู่
โอเคโอเคโอ้ดูแล้ววันวันนี้อาร์มทรงดีกว่าเพื่อนปะ เดี๋ยวโป้ใจเย็นไปหาหมายไปรอเลยหาไปรอเลยเดี๋ยวพี่จะตามไปถ่ายเป็นพยานไว้ แมนจะใส่ทีเดียวเลยเท่าที่ดูเนี่ยใช่ไหมแมน
ใส่ไม่เป็น
ใส่ แค่ใส่ไอ้ไส้เดือนนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่
เกาะใส่ปากมันนี่ ไปเหลี่ยมเกาะใส่ปากมัน
เอานะครับ ตอนนี้ก็
เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ
ใส่อันนี้เหยื่อปะใส่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเยอะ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 
อันนี้จะใส่แล้วหมดนี่
ใช่ใส่แล้ว
ฝนก็ตกดินนะครับนี่นาข้าวไหนไหนโป้โป้เป็นไงโป้ไหนมาดูสิ กี่หลังสิบหลังนะครับของโป้จะใส่แล้วใช่ไหมนี่
นี่ครับ กำลังครับกำลังหาไม้ครับ
เอาเลือกไม้นะเอาแต่ละคนเลือกไม้ ห้ามขี้โกงเด้อได้ก็คือได้ห้ามมัน ตัวของกันนะ
ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมมีไปตลาดแล้วนี่
ลุยน้ำ ลุยน้ำเลยนะครับ ใส่เลยเอาเลยโป้ใส่เลย
น้ำท่วมหัวเลยครับ
จำหมายด้วยเด้หุ่นอาร์มมาแล้ว ได้บ่อาร์ม ได้ไหม
ยังพี่
ยังไม่ได้บ่
มันตอดอยู่
เดี๋ยวเพิ่นใส่สลับกันนี่เดี๋ยวเพิ่นกระหลงของกัน เอาหนึ่ง
ถ้าผมไปใส่ทางคุณก็ผม ก็ที่ลง
นี่ครับนาข้าว
จักหน้าไปดู
จะได้ถอดรอง
หน้าเฮาหน้าเฮา
จะได้ถอดรองเท้านั่นเท่าที่ดูดิ
หน้าเฮาหน้าเฮา
ฝนตกฝนตกนะครับ ฝนตกเมื่อกี้นี่น้ำท่วมเลย ระวังเปลือกหอยอ่ะล่ะ
มันจะลึกไม่ลึก
นะครับน้ำลึก ใส่ได้เลยนี่อาเมน ใส่ได้ไหมแมน <laughs> เลือกหมายเลยอามาเราจะไม่บอกกันนะครับอ่าแล้วแต่เลยนะครับใครจะใส่ตรงไหน
เออจะ
เลือกได้ตามสบายเลยนะครับ
มันใส่สลับกันมันสิหลง
เอาละครับเลือกแล้วครับหมาย นะครับครั้งแรกนะครับของโป้ โป้ไม่เคยใส่นะครับ
จะรอดเลยจะล่วงครับวันนี้
อ้าวอาร์มใส่แล้วครับนี่หนึ่งหมายนะนี่อาร์มนี่จำไว้แล้วหนึ่งหมาย เดี๋ยวเราจะมายามกันใส่ลึกเท่าไหร่แห้ง เดี๋ยวค่ำๆนั่นแหละจะมาลง
เดี๋ยวฝากหมวกก่อน
อ่าแมนใส่แล้วนะครับ อ่าแมนใส่แล้วนะครับมีทั้งหมดสิบหลังนะไม่ได้เยอะนะนี่ ถ้าเอามาเยอะนี่ยังบ่รอดเดี๋ยวดูแล้ว อ่าหลังแรกนะครับไปแล้วแหกมานะครับหลังนี้ ลึกๆเด้อแมนเสียบจำๆเด้อ เดี๋ยวมันเอาเบ็ดไปด้วยเด้ เอาลง เออ อ่า เอาคาถาอยู่บ่คาถาอยู่บ่ จินดามณี <laughs> ไม่เน้นทรงนะครับแต่ว่าเน้นคาถา โป้นี่สงสัยคือสิหมานมาเบิ่งแล้ว มวยซุ่มเนี่ยนี่โป้นี่ อ้าวอย่าว่าได้กินแหละของแมน
เว้า
ฮะ
เว้าไป
พี่ได้ยินเสียงเมื่อกี้นี่
อืม
เสียบลงมากินแหละแมน เอาอีกเด้อ กินแล้วบ่ อามันเลาะใส่แล้วไปแล้วนะคุณ โอ้คือใส่ทีแท้มา <laughs> สูตรนี้เป็นสูตรมักบ่นี่
มาก่อน
<laughs> โมเมนต์มักขนเด้ มักง่าย นี่เด้นี่ยังบ่ใส่เลยนี่อามันใส่ยังยังบ่ใส่นี่
เด้นี่เด้
ยังนี่ไอ้ผักอันนั้นบ่นี่แมน
อืม
ผักที่เราใส่แกงหน่อไม้น่ะ
ผักอย่าง มันใส่แล้วนะ
แม่นบ่ฮึ ผักสะแงไอ้ผักสะแงงนะที่เราแกงหน่อไม้อาทิตย์ที่แล้ว อ่าหลังที่สองนะครับแมนใส่แล้ว สองจำด้วยนะจำด้วยนะของตัวเองนะ ห้ามขี้โกงนะ โอเคสอง
สองครับ
เดี๋ยวค่ำๆเราจะมา ยามเบ็ดนะครับ เดี๋ยวถ่ายไว้เป็นหลักฐานด้วยนะใครใส่ตรงไหนน่ะ อ่าหมดแล้วบ่
มาแล้วพี่
ใส่ตรงไหนบ้างเมื่อกี้นี่
ตรงนู้น
โอเค เดี๋ยวใส่เลาะไป โอเคนี่นี่อันนี้ของอาร์มนี่เดี๋ยวไปดูโป้ก่อนเอาเสียบหลังนี้ก่อน
โอ้
พี่แต่บอกมาร้อยหลังเนาะ
โอ้ยดอยหลังนี่ยาวไปเสร็จแล้ว
ขนาดสามสิบด้วยนี่ โอเค เสียบแล้วนะครับ หลังที่เท่าไหร่แล้วครับนี่
หลังที่สามครับ
สามห่วยเสียบเอาเสียบเอาคือแต่สามหลัง
คือตื่น อะไรนะ
โอเค คือบ่น้อคือบ่น้อ ที่ได้กินอยู่บ่นอปลามื้อนี้ อ่าเสียบแล้ว โอเค อ่ามั่นใจมั่นใจไหมครับมั่นใจไหมครับ
สาม โอ้โหถ้าเต็มร้อยผมให้ล้านครับ
โอเคเดี๋ยว
ไม่ครับให้ร้านขายปลาครับ <laughs> จะไปซื้อปลามา
เดี๋ยวเราจะไปดูโป้นะครับฝั่งนู้นโป้มันรู้มันได้กี่หลังมัน กระเสียบอยู่แต่แนวเดียวกันนี่แหละพี่ดูนี่เลาะๆอยู่นี่แหละนี่ โป้เป็นไงโป้ เป็นไงเป็นไงกี่หลัง ฝั่งนี้เดี๋ยวไม่ได้เสียบบ่นี่ ลองเสียบมันจะอยู่ตามป่าข้าวดอกปกตินะ
ใช่ฮะ เดี๋ยวมันว่าป่า
เพิ่ง เพิ่งใส่ครั้งแรกนะครับนี่โป้ โอ้ คืออยู่ทรง
บรรยากาศดีครับ
เบ็ดพันกันนะครับตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วครับ <laughs> เบ็ดพันกันครับตอนนี้เป็นอุ้มลุมอุ้มลุมเลย อ่าเรามาดูครับจะรอดหรือเปล่า ว่า
คือหาที่แก้ครับบัดนี้
โอ้โหผู้ปลาตัวเบอเริ่มเลย
โอ้ย
โอ้โห ไปแม่เสียบไว้ไหมแก้แก้แก้นั่นก่อน ปลาปลาตัวเบอเริ่มเมื่อกี้นี่โอ้ว่าบ่มีมันมีตัวนี่
ตัวนี้นะครับ
เออนั่นแหละเสียบเลยยังไงก็ได้ตรงนี้นี่ ปลากูดากูดากูดา โอ้มันเยอะอยู่นี่ เสียบลึกๆเด้อไม่งั้นมันเอาเบ็ดไปเด้ เสียบไว้นี่อีกสักหลังนึงนี่ เสียบนี่แล้วก็เสียบนี่นี่ได้อยู่นี่ ปาดเมื่อกี้นี่ เบ็ดติดครับทุกคน ดูครับเบ็ดติดแล้วครับตอนนี้ ม้วนกันเลยครับ
แผลเขาชนะนี่
ตายแล้วเบ็ดติดแล้วตอนนี้
ไม่รู้จะได้เมียกับเขาไหมครับ
ได้เมียอยู่บ่วะ หาอยู่หากิน เป็นอยู่บ่นี่ บรรยากาศดีมากครับทุกคนนู่น ท้องไร่ท้องนา ท้องฟ้านะครับ นาข้าว เป็นไงครับได้ไหมครับโอ้โหเบ็ดติดกันนะครับ
ได้ครับได้เบ็ดติดกันพอดีเลยฮะ
ยังไม่ออกนะครับทุกคน ดูนะครับ
เสียดายฮะ
ภารกิจ เดี๋ยวต้องไปเอาไปเอาเบ็ดออกก่อนนะครับโป้นี่ดูสภาพเบ็ด
แล้วก็ค่อยกลับมาใหม่ครับอุ๊ย
กลับมาใส่ใหม่
หมายไว้ปลาตัวใหญ่มากครับเมื่อกี้
ดูนะครับดูดูนะครับ <laughs> สองคนนะครับอ้าวเหมือนกันเลยนะครับเบ็ดติด
เดี๋ยวเอาเอาออกไปครับเอาออกไป
อ้าวจะมาถ่ายใส่เบ็ดนะครับ ต้องมาเอาเบ็ดออกแล้วทีนี้
อุตส่าห์ซุ่มนี่นี่อุ้ย
หวยซุ่มแล้ว
คนดูเขานั้นหมด
เบ็ดติดครับทุกคนค่ำแล้วครับตอนนี้ เป็นไงครับพวก
ไม่ได้แม่นะครับ
มืดแล้วนะครับตอนนี้ทุกคน
<laughs> ผมมีสูตรครับแก้ปัญหาที่มันแบบมาเกี่ยวกันอย่างนี้นะดูครับ
ดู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 ครับโป้มันรู้มันเอาไง
มันถักเปียกันเรียบร้อยฮะ ผมมีสูตรครับ
ไปจะทำไงทีนี้ ดูสูตรโป้ เบ็ดเกือบสิบหลังนะครับนี่ ใส่สาม เนี่ยครับสูตรโป้นะครับ ไปแล้ว
ตามมาครับ
โปจะไป
ตามมาครับ
โปจะเอาไปใส่แล้วนะครับ
ตามมาครับ
แมนโปมันจะไปใส่ได้แมนเลยอ่าโปกับแมนนะครับ
ไม่ถูกนะครับ
พี่ศิษย์น้องอ้าวคนนี้ก็เป็นไงบ้างครับ
มันเป็นสูตร
ยังไปไม่รอดนะครับ
มันเป็นสูตรครับ
อ่าอุ้มลุ่มอยู่นี่เออแต่ของแมนมีโอกาสออกอยู่เอาสู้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 เดี๋ยวไปดูโป้ก่อนอ่าโป้มันจะเสียบแล้วนี่โป้นี่โป้นี่
เออ
ตามมาครับ
เสียบนี่เสียบนี่เสียบนี่ เอาเลย
เนี่ยครับดูครับได้โลนะครับ
เสียบ เออ เอาเลยเสียบ
อุ้ยโอ้ยห่างเลย
เสียบลึกๆเด้อโอ้
นี่ฮะ
นะครับสูตรใหม่นะครับเสียบลึกๆเสียบลึกๆปลาใหญ่ได้สาเนี่ยเสียบลึกๆเอาลึกๆปลา
นี่ครับ กายแบบเอาปลาโดครับเนี่ย
อ้าวนี่นะครับ
อ่า
สูตรโป้นะครับ เรามาดูกัน
เดี๋ยวต้อง
กะเอาทีเดียวเลยนะโป้นี่ เอาถ้ากินก็ถือว่าสุดยอดแหละ นะทุกคนดูครับโป้เสียบเบ็ดทีเดียวเจ็ดหลังนะครับ
นี่ครับ
สูตร
สูตรใหม่ครับ
ดู
<laughs> อยาก
<laughs> สูตรใหม่
เคล็ดลับ ผมอยากจะสอนมากสูตรสูตรนี้ครับเราดูกันตอนเย็นนะว่าผมจะให้ปลา
เดี๋ยวมาดูตอนเย็น เดี๋ยวเราจะตอนเย็นเราสิมายามเด้อเราสิมาก้านกันเด้อโอเคดูดูเดี๋ยวเราไปดูนะครับ
เราดูตอนเย็นนะครับผมจะให้ปลาไหม เป็นสูตร
ดูเบ็ด ใส่ทีเดียว เจ็ดหลังนะครับ <laughs> โอ้ยเนาะเออ เอาไปดูดูไปเอาใจเอาใจช่วยพี่เจ้าหน่อย
เพื่อปลาโดครับเนี่ย
ดูนี่ดูนี่
เป็นไงครับพี่
ไม่เขาอาศัยเขาจะเอากลางคืนคนนี้เนี่ยเขาหากินกลางคืนเล่นนี่คือถ่วงเวลาได้นี่
อืม
นี่เอาให้ได้แล้วนี่ดูแล้ว ความพยายามสูงแม่นนะเดี๋ยวออกแล้วหลังหนึ่งเออได้แล้ว เออจะออกแล้วใช่ไหม จะออกได้อยู่ ใส่เบ็ดครั้งแรกนะครับนี่ครับประสบการณ์ เดี๋ยวสัมภาษณ์ดูเป็นไงบ้างโป้ใส่เบ็ดครั้งแรกเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้เปิดประสบการณ์มากครับ ได้เปิดแบบเทคนิคการใส่เบ็ดใหม่ๆใช่ฮะ
เป็นไง ค่ำแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ มืดแล้วไอไอที่เห็นขาวๆนั่นคือมืดแล้วนะแต่กล้องอะแต่กล้องมันยังไม่มืดนี่ครับทุกคนค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ เนี่ย คนนี้ก็พยายามอยู่นะครับเอาตั้งแต่นู่นแหละหัวค่ำยังไม่ไปไม่มาไหนอยู่นะครับ ตอนนี้ พันกันอุ่มๆเลยนะครับทำไงแบบนี้ สละสิทธิ์บ่
ไม่ครับเดี๋ยวท่องคาถาใส่
สูตรจะใช้สูตรบ่
ใช้ใช้สูตร
เอามีสูตร
ท่องคาถาก่อน
ต้องกระดาแล้วนะครับ <laughs> สูตรหลายขนาดสูตรเพิ่นอ้าวน่าจะมาพ้นสูตรได้โป้แล้วพี่บาเอาละอ้าวสูตรนี้นะเอาทุกคนไปดูอันนี้คือจะไปใส่บ่นี่
ใช่ครับไปใส่
ใส่ <laughs> สิทธิ์พี่สิทธิ์น้องของเขานะครับอ่ามาดูสูตรแมนเหมือนกันเลยนะครับ ใส่ทีเดียวกี่หลังใส่ทีเดียวกี่หลัง
เจ็ด
เจ็ดหลัง <laughs> อ่าอ่าผมบอกเลยนะว่าสูตรนี้ เราจะไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับใส่เบ็ดเสียบทีละเจ็ดหลังนะครับนี่นี่นี่นะครับนี่ อ่าสูตรใครสูตรมันนะครับเราก็ไม่ว่ากัน มันเป็นสูตรที่เขาเรียนมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเรามาดูว่าปลาจะกินหรือเปล่าอ่าแมนไปแล้วนะครับ เสียบลึกๆนะครับลึกๆน่าจะเอาปลาห่วยเจ็ดหลังไม่ใช่เอาจะปลาเอาปลาโลมาคุณบอ
โอประวานครับ
ปลาวา <laughs> ดูครับทุกคนครับ ตอนนี้เสียบแล้วนะครับเบ็ดพันกันเสียบทีละเจ็ดหลัง อือหื ม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็ กลับไปพักแป๊บนึงเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะกลับมาการเนาะ
ครับ กลับไปพักก่อน
ค่ำแล้วครับทุกคน โอเคโป้เสียไว้ตรงไหนบ้างนี่ค่ำแล้วนะครับทุกคนครับ
น้ำไหล
โมมีไฟเลยเนาะแม่ไม่ได้เอาไฟฉายมาเนาะ
มีตรงนี้ครับแล้วก็
แม่นไฟฉายส่องหน่อย
ตรงข้างหลังแล้วก็ตรง
บกก้านไปนำนี่โป้กับก้านไปด้วยเลยนี่ขากลับนี่
นู้น ผมไปดู
ก้านไปด้วย เสียไว้นี่บ่ตรงนี้ตัวนี้กี่หลังนี่
ไปดูไม้ผมก่อน หนึ่งหลังครับ ผม
เออลองลองก้านดูดิ
เสียบกับกะไว้
เออขากลับนี่ก้านไปดู
มีกินบ่นะ
หลังหนึ่ง
อ๋อ
เอาเอาเอา
อ้าว
เอาได้เฉยมาเอาแมนได้เฉยของมัน อ้าวไอ้โป้ได้เฉยมาหาพี่มาไอ้โป้มาดูดูกล้องนี้ปลาอะไรเอาได้เฉยนะครับทุกคนปลาปลาเข็งนะครับ
เจอ
อ้าวหากินหมานตัวนี่
อ่าแต่ว่าผมได้เมียแล้วฮะเนี่ย
ได้เมียแล้วอ้าวอย่าไปว่าได้โป้แมนมันได้เฉยมา
ได้เมียได้เมียครับ
เออ ผมจะได้เมียวะเนาะ
นะครับทุกคนครับ
<laughs>
อ้าวตัวแรกนะภูมิใจไหมโป้ปลาตัวแรกแมนส่องไฟฉายดิ
ภูมิใจครับปลาตัวแรกในชีวิตที่จับได้
นี่นะครับปลาหมอนะครับทุกคนโอ้ปลาหมอเด้อมันไหนหลังไหนอีกโป้หลังหลังไหนโป้ใส่แถวนี้ปะ
อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งนู้นครับ
ฝั่งฝั่งนี้ได้ใส่ไหมนี่
นะฮะ อันนี้อันนี้ไม่เหลือของพี่อาร์ม
เอาอย่าว่าเด้อได้คำคุยแล้วนะเอาไปโชว์เลยเดี๋ยวเราเอาไปโชว์นะ
<laughs> ปากแป๊บเดียวนะครับเนาะ
อ่าได้แล้ว ฝั่งนี้มั้งนี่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 
อันนี้ของ
ก้านนี่ ของอาร์มอยู่นี่
อันนี้น่าจะของพี่อันนี้ของพี่อาร์มหรือเปล่า
ใช่ของไอ้
ดูด้วยฮะแมนขโมยขโมยยามขโมยของมันดิ
ใช่ไหม
ขโมยก้านของมันดิ
แล้วเมื่อกี้ขโมยดึงไปหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเอาไปหรอแมน มีปะ
เอาไปละ
เอาไปละโอเค
คิดว่าเอาไปละ
ไปแล้วครับตอนนี้โป้ได้นะครับ
เอาเอา
ทำอะไรครับตอนนี้
ก้านกระปูครับ
ที่มายามเบ็ดนะครับตอนนี้เจอกระปูเอาแล้ว ได้เหยื่อแล้วนะครับแมน
ไปไป
อ่ากลางคืนนะครับนี่ปูนะครับ ออกมายามเบ็ดกลางคืนนะครับเบ็ดที่ใส่ไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่า จะมีใครได้ปลาบ้างนะครับ
ได้อยู่ก่อนนี่เลย
ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบสามทุ่มนะครับ ยามเบ็ดครับยามเบ็ดเบิ่งของโป้ครับดูของโป้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ ได้บ่เนาะโป้ ใส่เบ็ดครั้งแรก เดี๋ยวในไฮไลท์มันอยู่ตรงนู้นไฮไลท์มันมันมีอยู่ไฮไลท์มัน
ไม่ตึงๆนะครับ
ติดแล้วของโป้
โอ้ย
กู้ขึ้นมาเลยก็ได้ อ่ามาดูหลังแรกไม่ได้นะครับผม
ไม่ได้ครับ
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
โอ้ยได้กินข้าวแรงอยู่บ่หิวข้าวขนาดนี้นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยได้นี่ เลยไปเลย
แบบตาเหรอ นี่วะแถวนี้
กู้ไปเลยเด้อ แล้วก็เกาะแถวนั่นแหละพวกมันจะหมูพันกัน เออ
ตกใจ
หืม
ตกใจกิ่งไม้
มีไหมอยู่นี่นี่
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มี ใส่ให้ไวโป้ ไปดูที่ผลงานนะ ใส่ปลากับเขาอยู่ปะ ใส่ไว้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับทุกคนตอนนี้ก็สามทุ่ม
ไม่มีใครตัด
มายามเบ็ดนะ
โอ้ มาอีกแล้วมอง
ผู้บ่าวใส่เบ็ดกบนะครับ เอาแล้วครับติดลมแล้วครับตอนนี้
น้ำน้ำโคตรลึกเลยฮะ
น้ำโคตรลึกครับ หาอยู่หากินนะครับ ครั้งแรก ติดลมแล้วครับตอนนี้ ข้าวยังไม่ได้กินนะครับตอนนี้ อืมติดลมแล้ว
ว่าคือบนถอดเสียงไม่แต่ที่นู่นวะ
ต้องใช้บิ๊กฟูดป่ะนี่
อันนี้
อ่าหลังหนึ่งนี่อ่าหลังหนึ่ง เดี๋ยวมาค่อยเก็บนะเอาไปเอามาแต่ข้างในไหมเออเก็บมาแต่ข้างในนู่นเลยเอา น้ำคือกระเพื่อมกระเพื่อมวะตรงนี้ จะได้ปลาแล้วประมาณ จำได้ไหมโป้อยู่ไหนบ้าง
อะไรไม่ไม่ไม่ใช่ เอางานด้วย กูไหม
กู้ให้มันเลย กู้เลยของอาร์มกันเลย ไม่ได้ครับ อาร์มไปเตะบอลแล้วนะครับสละสิทธิ์แล้วหนึ่งตำแหน่งอาไม่ได้ ไปแล้ว ไม่ได้เนี่ยบอวันนี้ปลาได้ปลาเข็งตัวหนึ่งปลาโป้ได้ นี่ของใครนี่โป้
หลังแรก
หลังจากใส่คาถาไปนะครับตัวนี้รู้สึกว่าคาถา
เฮ้ย เฮ้ย
ดึง ดึงดึง เอาละครับทุกคนเอาละครับ มีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้นระวังครับ
เอาก็บอกขึ้นจ้ะ
ระวังนะครับ ไม่ระวังนะครับผมมันจะดีดใส่ตานะครับเบ็ดจะเกาะตา
โอ้ย
โอ้ย
หาย อุตส่าห์ดีใจ
ไม่ได้แล้วครับนุ่น เกาะใบไม้นะครับ บ่ได้นะครับทุกคนครับตัวนี้ไม่ได้โอ้ดูครับมาทางลากเลยครับ จะไม่เอานี่เราไปกินเลย แกงกินเนาะ
เอาไปก็
ไม่ได้ครับ อ้าวไม่มีใครได้เลยตอนนี้ โอ้จะได้ปลาเข็งตัวเดียวนะบ่ไปนี่บ้านไปต่อครับไปต่อ
ทางกินไข่
ของใครนี่เก็บเลย เอานี่ของใครนี่
ของของพี่อาร์ม
โอ้น้ำน้ำอย่างลึกอ่ะแสดงว่าน้ำมาแต่นู่นนู่น
นี่ของผมวะ
ใช่แหละ
ของของพี่แมนบ่
เอาเลย
เอาขึ้นมาแล้ว
เอาเลยของใครก็ได้
อืมโล่ง
โอ้
โอ้หมดเลย
เกลี่ยงครับ
นี่มันคือหายไม่ใช่มันหลุดบ่วะ
แซ่บบ่
นะนี่ของผมอีกแล้วหนึ่งตัง
กินแซ่บแท้ นี่นี่อยู่นี่นี่แจนี่นี่จำได้ปะ อยู่นี่แหละแมน
โอ้
หล่อลื่น ติดลม
โอ้
ได้ป่ะแมน
ไม่เข้า
อืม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 
โอ้
หรือว่ามันกินอยู่แล้วมันหลุดบ่ฮึ
จักนี่ เหลือไม่มีเลย
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่พี่ว่าพอดีระวังดีเลยตา
หัวมาไหมเขาได้แมงปอ
ป้าบ่ได้ หมุนติ้วติ้วติ้วเขาเลยปูระวังนะหมุนติ้วติ้วเขาเลย เกาะไว้ เดี๋ยวเผื่อ ข้างหน้ามาใส่อีก
โอ้ที่ได้กินปลาเข็งน้อยนะบ่
นี่หลังนี้อีกนี่ ซ้ายนี่ ของใครของแม่นแล้วนี่นี่ไล่คาถานี่แม่นหรือโป้นี่
หมูแม่ของผมเหลือตอนนั้นเดียว
ของโป้บ่
โอ้ย
บ่ได้อีกแล้ว
อันนี้อันนี้เหยื่อเรือนี่
เหยื่อเหลือแสดงว่าไม่ตอดเลยอันนี้เอาออกเหยื่อมันจะเน่า ดึงทิ้งเลยโป้
ตรงไหนอยู่ นำทางไปนะ
หมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ครับที่สองคนใส่ไว้จำได้ไหมครับตอนที่เราถ่ายมานะครับ เออ สองทหารสองเสือเข้าใจไว้นะครับมันมีไฮไลท์อยู่ อ่าเป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างมันจะได้กินข้าวไหมนี่
โอ้ย
โป้
มันกินมาม่าต้องกลับมากินมาม่าเลยครับ
มาม่ากับไข่อยู่คิดว่านี่
โอ้กินมาม่ามาม่าใส่ปลาเข็ง
โอ้ยมันไม่คุ้มค่าเบ็ดแล้วนี่ ซื้อเบ็ดมาเกือบ
ผมบอกแล้วซื้อเบ็ดสองร้อยไปซื้อปลาหลังก็ได้กินแล้ว
ซื้อเบ็ดมาเกือบสองร้อยเฮ ก็อยากทดสอบเนาะก็เห็นว่าเป็นเซียนปลาเฮ
โอ้ย
โอ้ยหนอรู้งี้ไปซื้อไอ้ปลาตลาดมาเนาะ จบเลยวะ จบเลยถ้าไปซื้อปลาตลาดมา เดี๋ยวเราไปดูยังยังอย่าพึ่งเราไปดูไฮไลท์นู้น
จะมี secret อยู่ครับ
เออ
เดี๋ยว
สองที่นู่น
ของผมอย่างไม่มี
ใจเย็นๆ จินดามณีเนี่ยตรงนี้จำได้เลยได้อยู่บ่หนึ่งสองสามปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ทุกคน
โอ้
หลุดเหรอ
บอมันติดอันอหย่างนี้
บ่คือตึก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 
บอติดผัก
เฮ้ย
มันติดผัก
ไว้จะทำให้ลุ้นได้นี่ได้ได้นี่ตัวนี้นี่
บอกว่ามันติดผัก
โอ้ย โอ้ดีใจหมดได้เมื่อกี้นี่ นั่นแหละตึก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 อยู่ ว้าว้า โอ้ ได้อีกแล้วไม่ได้ครับทุกคน
วางไว้นะ
โอเค
ตรงนั้นล่ะของใคร เอาละบอก
ตรงนั้นอีกหนึ่งของ ผ่านมาก
ไปมือมัน
โอ้ โอ้ไปเอา
ได้อยู่มั้งตรงนี้
จากว่าได้มั้งฮะ
เฮ้ยตึงๆนะฮะ
ตึงนี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไป กบเบาะ
นี
อ้าวหลุดอีกแล้วอ้าว
่ บอลอดบอ
ไม่ได้ครับทุกคน
เอาละครับ
บัวหมานค่ะเว้ย
เราจะไปดูไฮไลท์นะครับทุกคน
ไปดูตัว secret ครับ
เดี๋ยวไปดู secret ตัวไฮไลท์
ตามมาครับ
ทำไฮไลท์
อ้วเอามาเล็กเกินนะนี่เอามาเป็นอันกระมังหรือแม่
โอ้ จะมาใส่ปลาใช่ไหม
ว่ามาใส่น้ำ
ว่า ว่าจะมาใส่ปลาอ้าวดูไฮไลท์ครับตัวนี้ครับนี่สองเสือ เดี๋ยวว่าได้ติดขำเลย เฮ้ย
มาครับ
เฮ้ยเมื่อกี้นี่เฮ้ย
มาครับ
เฮ้ยมีเฮ้ยเฮ้ยเอาได้เฉยแมน
มาครับ
เอาได้อีหลี เมื่อกี้เห็นตอดอยู่เฮ้ย เอาทุกคนเฮ้ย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 เอาได้เฉยเอาแมนเนี่ย แมนมาโชว์ดิเอาทำเป็นเล่นไปได้ปลาดุกโอ้ทุกคนได้ปลาดุก
นี่ครับ อ่าเออ
เอาเฮ้ยทำเป็นเล่นไปแมน
บอกแล้วผมมันหากินหมาน
เดี๋ยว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 ก่อนอื่นนะเบ็ดกี่อันเดี๋ยวมาโชว์ก่อนเดี๋ยวทุกคนทำเป็นตลกไปเอาแม่แมนยกขึ้นสิยกขึ้นดูครับทุกคนเรามานับเบ็ดเรามานับสูตรเบ็ด
นี่แหละครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้องใช้เบ็ดเจ็ดอันนะครับนี่ ได้ปลาดุกนะครับทุกคนนี่ ไม่อยากจะคุยแอ๊กแอ๊กแอ๊กหน่อยแอ๊กหน่อย
แก้ว
ไม่ธรรมดาว่ะทุกคนนี่เอ้ยได้จริงนะอันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับทุกคน
นี่ครับ
อันนี้ได้จริงๆนะครับไม่ได้เตรียมครับนี่ไม่
ของแท้
ปลาดุกนาด้วยนะโอ้อย่างเหลืองอ่ะโป้
เพราะว่าไล่ไล่คาถาหรือเปล่าฮะ
โอ้สุดยอดครับวะโอ้สมคำคุยว่ะ เอาลงเอาลงเฮ้ย อีกอันนึงครับทุกคนโอ้ยแม่แม่เห็นตัวนั้นตึงว่ะนครโป้ตึงเลย
ใช่
ตึงเปียเอาเอาลงใส่คุไว้ใส่คุใส่ถัง เอาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวมีไฮไลท์อีกนะครับ อ้าวไม่ได้เตรียมนะครับตัวนี้ปลาดุกนาเอาไว้ก่อนครับเอาโป้ไปดูไปดู
ไปพ่อ
เอาเบ็ดวางไว้ก่อนโป้เบ็ดวางไว้ก่อน
มาเดี๋ยวถือ
เฮ้ยทำไมเบ็ดตึง เอาถูกด้วยฮะ เอาแล้วครับอ้าวอะไรก็เป็นไปได้ครับตอนนี้ ได้ไหมโป้ เอาเอาเอา เดี๋ยวว่าได้ถูกอีก ฮาเลยเด้ คือตึงๆเนาะเมื่อกี้นี้พี่เห็น
โอ้ไม่มีปลาฮะอันนี้
อันนี้
อันนี้อันนี้โดนกินเฮ้ยอันมันอันมันบ่แสบ
โอ้
บอ
บ่จะจังไหน
ไอ้ป้าบอกว่าไก่เฮ็ดคำใหญ่โพด
นี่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 โป้โป้โป้เอามาเสียบฝั่งนี้นี่เอามาเสียบฝั่งนี้ตรงหมายแมนนี่ นี่เอามาเอานี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นอแมน
ครับ อะไรต่อ
โอเคทุกคน อย่างน้อยๆก็ได้ ปลาดุกหนึ่งตัวกับปลาเข็งหนึ่งตัวนะครับวันนี้
บอกแล้ว
อย่างไรอย่างไรก็ได้ปลาคนละตัวครับ
เอาแล้ว สุดยอด
มีพี่อาร์มไม่ได้ฮะ
เป็นไงเป็นไงบ้างครับวันนี้ความรู้สึกใส่เบ็ดครั้งแรก <laughs> แล้วได้ปลาด้วยนะทุกคน
ข้างหน้าผมจะใส่สักประมาณเจ็ดสิบคันครับจะได้เจ็ดตัว
เออ อาร์ม บอกอาร์มไปเตะบอลนะครับเดี๋ยวบอกอาร์มนะครับเนี่ยมาดูครับปลาดุก โอ้ทุกคนเนี่ย เหลืองอ่อยเลยปลาตัวถือว่าใหญ่อยู่นะมันไม่ได้เล็กด้วยนี่ เป็นไงพวกวันนี้ประสบการณ์ใส่เบ็ดครั้งแรก
ดีใจครับที่ยังได้ตัวหนึ่ง <laughs> เป็นกำลังใจ
โป้ได้ปลาเข็งตัวหนึ่ง
ปลาเก่งน้อย
เออแมนได้ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จปลานี่จะทำอะไรกินนี่แอคแล้วนะครับแอคแล้ว <laughs> เกือบหน้าแตกนะครับทุกคน จะทำอะไรกินครับอ่าเมนูครับเมนู
ดี ผัดเผ็ดปลาดุกครับ
ผัดเผ็ดปลาดุกโอเครอดครับวันนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเจอกันเนาะ
จัดไปครับ
คลิปหน้าครับวันนี้ก็ อ่า เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านี่ครับฝากไว้กับปลาดุกครับ
ครับผม <laughs> ไว้กับปลาดุก
สุดยอดสุดยอด <laughs> ไปครับผม
ไปครับ